ครับผมกำลังสีกลับบ้านได้ยินเสียงเออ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 เสียงอะไร เออ ปลาข้าว
ดึงออกดีๆห้ามมองเห็น
โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่
ตาบอดบอด
ปลาที่ไหนหวานปลาในประมาณนี้
ประมาณจักโลเนาะใส่นี่
ปลาตาโต
สามสองกิโลกว่ามั้ง
สองกิโลกว่า
เอาเอามันจะทำมายิ้มเหรอ
โอ้หวานแหฝายน้ำล้นครับอือปลาขาวเต็มถุงอะเนี่ย สวัสดีครับผม มื่อนี้พามาหว่านแหฝายน้ำล้นครับ น้ำกำลังล้นเมื่อคืนประมาณเที่ยงคืนนี่แหละครับผม ได้ข่าวว่าเขาได้ปลาขาวโตงามๆได้หลายอยู่ครับ ทีมงานกำลังหู เลยมาลองเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ครับผม มื่อนี้ทีมงานมาสองสามคนครับผม โอ้ นึกว่าใครผู้ชาติเตะเชียมอีกแล้ว มาเบิ่งเจ้าทินครับผม อ่านสนามอ่ะ สนาม มันก็ทาตี เยี่ยมเตือนเต้า มาแล้วครับ มาก่อนเก่าพี่ชายลงแล้วครับผม แหแรก เออแหแรกก็ติดเลย วู้ เออวานแหแตกอีกว่าแต่มนุษย์ธรรมดา
เออไม่ต้องไม่ต้องเมา
มีอะไรมีแต่สมเมา
อันนี้คือเจริญ
นี่ครับผมแต่ละบาท อู้ เต็มคู่อะเนี่ย มีหอดปลากระสูบพร้อม มาแต่ตอนไหนครับนี่
มาแต่เช้าแล้ว
ผมมาแต่เช้า
มีเกี่ยว
แหหนึ่งสิบกว่าโตครับผมปลาขาว โตงามๆ โอ้มีหอดปลารดพร้อม ทางพี่ก็เต็มอะเนี่ย ปืด เป็นลุ้นกันนะฮะ ว่าจะแหแรกจะหมานหรือไม่หมาน ทีมงาน แห่ห่างจักหน่อยครับผมทีมงานพี่สาย
เลยได้ติดตามที่เราแต่นะ
มาแล้วครับผมตัวน้อยๆนี่ครับ เต็มแหไอ้เนี้ย โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ ตาฤาษีไปแหแหลกแล้วครับผม ว่าจะหมานให้ไหม ยี่คืออะไรวานแหแตกด้วย โอ้ว่าแต่บุคคลธรรมดา โอ้
ไม่ใช่ธรรมดา
ไม่ใช่ธรรมดายอดมนุษย์ฮุนตราแมนตัวนี้ มาหลุนเบิ่งกันครับผม แหนี้จะมานหรือไม่มาน <laughs> ไม่มานเป็นเพราะคนไม่ใช่เพราะแหนะนี่
คนนะ
<laughs> เพราะคนบอก <laughs> โอ้ไม่ได้นอนมา
ไม่ได้นอนมา โอ้ย
โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน เบิ่งครับผม
เลยมันล็อก
จะได้สักตัวไหม เออ เออ เออโอ้ได้ปลาไม้กับปลากาด ฮู้ เขาได้เยอะแยะเลย ดูทางนี้ครับผมเต็มเฮอันเนี้ยอู้เต็มเฮเขาว่าเต็มแย่งอู้พูดพลาด อู้แต่ปลาตัวงามๆครับผมปลาอะไรดิปลากาบ่
ไม่ใช่ครับ
ปลากากับ ปลากันโจ๊กและปลากระเหยงอู้ได้หลายชนิด ทางพุ่นก็ เสี้ยนตกปลากดครับผม ม่านเสหาคนครับ นอกนั้นมีแต่เสียนแหนะฮะ เต็มมาเนี้ย บู เบิ่งมองหุ่นครับผม เต็มมองอัญญะเลยครับใส่ดักไว้
ปลามีแต่น้ำมีแต่น้ำมีแต่น้ำ
มีแต่น้ำบ่ <laughs> มีแต่น้ำบ่มีปลา
เออ จริงจริง ไปไปเดี๋ยวบ่
ใส่ปลา
ไปป่า
นั
นั่่นของโตนู้
นโอ
น
ได้แล้วครับตัวหนึ่ง ได้ตั้งหนึ่งตัวนะฮะธรรมดาที่ไหน เบิ่งแหนี่ครับผม อาซิมีติดมาจากโต ทรึบทรึบทรึบ โอ้น้องโยตซาสเปียนกิติด โอ้โห มีจากโตบ่ครับแหนี่
เอาไปต้มก่อนนะไปต้มก่อน
เอาไปต้มก่อนบ่ ไหนดูหน่อย เออบาดไตรเกิดเบาจีเลยโอ้ธรรมดาที่ไหนนี่
ยกไปไฟแล้ว
โอ้ได้ปลาเป็นกระสอบกระสอบแบบนี้ตายตาย มาแอบดูในกระสอบเขานะฮะ ว่าเป็นอะไร โอ้พอได้อยู่ครับผม ปลาขาว ตัวสวยๆนะฮะ บ้านพ่อสงอยผู้ชาติ ฮะบ้านพ่อสงอย เตอะไรคือเตฟังไม่ค่อยออก
เมื่อเล่นแบบเอ็นเนาะ
โอ้ปีใบตู้สองสามตัวนะฮะ ป่าเริ่มเงียบแล้วครับผม ถึกแต่ช่วงแรกครับ ข้าเจ้ามาก่อนก็ได้ครับผม ไก่มองดักทางปลาไว้ครับพูนสองสามสั่นครับผม ปลาก็เลยบ่ค่อยได้ลงมา ได้ปลาอะไรเออปลาสกด
ขอบคุณครับ
โอ้ตัวสวยๆเลยปลาสกดนี่
ครับผม
มันว่าเขาเทเต็มถุงแล้วเออ พาเบิ่งผลงานครับผม หนาสิเงียบแล้วล่ะครับ เอามาเอาแต่เช้าแล้ว นี่ครับผม เออ ธรรมดาที่ไหนมีแต่โตงามๆเลยครับผม เบิ่งอีกครั้งหนึ่งกระเจ้ามาก่อนแต่เช้า อันนี้เอาไปแล้วครับรอบหนึ่งโอ้ นี่รอบสองแล้วนะฮะ ครับผม เก็บบรรยากาศ ไอ้ซัมนี่แหละครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซัมนี่แหละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานอะนากะดะนำครับผม ครับวันนี้ สวัสดีนะฮะบายบาย ครับผมหว่านแหฝายน้ำล้นครับ อื้อปลาขาวเต็มถุงอะยะ โอ้ธรรมดาที่ไหน ครับผมกำลังสีกลับบ้านได้ยินเสียงเออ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 เสียงอะไร เออ ปลาขาว
ดึงออกดีๆห้ามมองเห็น
โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่
ตาบอดบอเบิ่ง
ตาที่ไหนวานปลาในประมาณนี้
ประมาณจักโลเนาะใส่นี่
สามสองกิโลกว่ามั้ง
สองกิโลกว่า
เอาเอามาจะทำมายิ้มเนาะ
โอ้
อะไรมาทุบ
ไหนเจ้าของคนนี้บอก
ครับ
โอ้ไรมันมาเขาเถอะ โอ้แบ่งแบ่งหางผมมั่งเด้อ
เออมาวะพากลับบ้าน
โอ้
โอ้ดูได้นาย เอ๊ะเอาตายไปหมดเลย
ใส่สวยๆเลยครับผมสองโลกว่านะฮะโอ้ธรรมดาที่ไหน